แล้วอ้า
แล้วคนจับก็กรีด
เอาใช่ไหม
ร้องดีเหลือเกิน
ไอ้หนู เอาใช่ไหม เอาใช่ไหม รอบนี้กูเอาอาวุธที่กูถนัดที่สุดมานะเว้ย เมื่อกี้เอา Charge Blade มาเห็นว่ามันเป็นแพ้ไฟฟ้า
มันถ้ามันเคลื่อนที่เร็วมันก็ใช้อาวุธเร็วไปเถอะไม่ต้องไปชาร์จ ใช้ชาร์จเปลี่ยนมันไม่จำเป็น
แต่ Charge Blade มันเท่นะเว้ย
โอ้โห มาถึงเปิดศึกเลยโอเคไอ้น้อง
โอ้ย
กูใส่คุมทองแป๊บ เจอกูแน่หน้าหมา กินสเต็กช่วยเพื่อนกัน
อันนี้มาใช้อาวุธไหนก็ได้แหละแล้วแต่ถนัด
ไม่เจอแบบ
Charge Blade
ไม่ก็ถ้าเกิดใช้อาวุธใหญ่ก็ใช้วิธีการเอา
โอ้
แต่ต้องอ่านท่าได้ออกก่อนนะ
กาดไม่เก่งอ่ะจังหวะนรกเกินไปอ่ะ
เอออย่าไล่กูอย่าไล่กูป๋าขอ
เสียตานี้กูไปทำก่อแล้วไอ้ท่าน เราจะเชื่อคำเพื่อน <laughs> บอกเลยว่าก่อลูนัสซ่า มันก็คิดดีแค่ภาคก่อนเท่านั้นแหละ
โอ้ย
โอ้ยเมื่อไหร่จะจบ quest
โอ้โหกระแทกเต็มหน้าเลยครับน้องๆ
จะได้ เอาใครดูพ่อ
โอ้ยวิ่งอีกเย็ดแม่
คอยดูพ่อ
Thank you
เออพ่อจะจบเนื้อเรื่อง
เอ้ยนั่นแหละล้มล้ม
สวยงามมาก
ต่อยิง
หาง เอาหางก่อน
ต่อไงให้มันล้มอ่ะทำยังไง
พุ่งดีเอ้ยโอ้ยทำไมหวยออกที่กู เอาโอ้ยกูกำลังชาร์จแม่เย็ด ดึงเชงไว้ก่อนดึงเชงไว้ก่อนเออกูมาแล้วกูมาแล้ว
เยี่ยม
กูมาแล้วกูมาแล้ว ออกมา
ปิ้วปิ้ว
โอ้ยแตก
ดาวกระจาย
ช่วยด้วย
เอากูเข้าเอง ใครนั่งยองนั่งไปก่อนกูเข้าเองกูฟื้นมาละ
ไม่มีใครเอาเจอกี้มาเลยเหรอ
ไม่นั่งยองก็ได้ทั้งนั้นอ่ะโอ้ยอย่ากระแทกกู
ปลิ้นปลิ้นปลิ้นอย่างนี้เอาอีกสักดอก นั่นแหละ ไอ้เหี้ยเราไปเจออีกตัวนึง
เอามีแขกรับเชิญมีแขกรับเชิญ แขกรับเชิญมา ฟันไปหนึ่งฉับ
ไอ้ตาแดงแล้วตาแดงแล้วตาแดง
เฮ้ยมันโกรธมันโกรธ
ตาแดงแล้วเป็นไรวะ
มีคนหัวร้อนด้วย
ตาแดงแล้วเป็นอะไร
หัวร้อนไง
จะตีแรงขึ้น
มองไม่เห็นตัวมันมืดชิบหายเลย
อุ้ยแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น มันทำ damage กับเราเจ็บขึ้น
มันโกรธแล้วอะ
มึงระวังด้วยต่อให้น้ำมันปักพื้นอยู่แม่งก็อันนี้อยู่นะเว้ยเจ็บอยู่ดี
ก็บลีดอยู่ติดบลีดอยู่ เข้าใจ
เออ
หางมันติดพื้นโอเค
ปั๊มเลือดช่วยเพื่อนกัน มาหากูเยี่ยม เพราะกูปั๊มเลือดเสร็จพอดียังไงล่ะ ให้ตีเพื่อนแทนแล้วใช่ไหม
ไอ้เหี้ยไม่ทัน
no มันตะปบ no โมโหแล้วนะ หรือเพราะมันเป็นโหมดกลางคืนหรือเปล่าว่าทำไมมันดุมากเลยอะ
เฮ้ยเจ๊ขี่แล้วเหี้ยแม่งหัวตอนแม่งหัวร้อนมันขี่ยากจังวะ
มันสะบัดแรงอะสิ
มันขึ้นแดงเร็วมากอะแป๊บเดียวไม่ขึ้นแดงแป๊บเดียวไม่ขึ้นแดง
stamina หมดเร็ว นี่ปั๊ม beef jerky ช่วยนะเนี่ยเอ้ย well done steak เอา stamina เยอะๆ
พร้อมตบห่างไหมครับ
โอ้ยไม่โดนหัว โอ้ finish move ไม่ได้เลย บ้าจริง แกทำเพื่อนฉัน อ้าวลองอีกแล้วน้องๆ
นี่แล้วอ้าวโผล่มาอีกทีพวกเวรนี่ตายเต็มเลย
<laughs> ค่าล้างผลาญ
ไอ้พวกเหยื่ออารมณ์
ค่าล้างผลาญมากเลย
กูบอกแล้วพวกมึ
โอ้โหโดนเก็บหมดเลย
ลูกน้อย
งอย่ามาซ่าแถวนี้ไอ้สัตว์ เขากำลังนัวอยู่ไม่ดูสถานการณ์พวก
ค่าล้างผลาญมากเลย ตายแบบทุกทิศทั่วไทยมากอะ
เกลื่อน
เยอะเยอะจริง
นอนตายแบบไร้ค่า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 
ยะ
หยุดเห่าแล้วมึงปากูไปสักทีดีวะเออนั่นแหละ
เฮ้ยมันจะโซนิกบาส
โอ้ อย่าพึ่ง
เอาเถอะ
พูดเบเบดอีกแล้ว
โอ้มาถึงก็ อย่าพึ่งไปอยู่ตรงนั้นสิมันแคบไป เอาออกมาก่อน
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนตายออกมาก่อน ออกมาจากที่นั่นก่อน เอา
เฮ้ย มึงเปลี่ยนคนบ้างวะ
<laughs> ร้อนเลย
แม่ง
กูว่าร้อน
ตบพ่อตบแม่มึง 3-4 ทีไอ้สัตว์เจ้าเหี้ยเป็นรอด ห่วยเอ้ย
เออนี่ให้มันออกมาจากต้องมีคนล่อมาก่อน
ไม่เห็นมันตีกูทีแรกกูก็
เออเห็นอยู่ มันไม่ยอมออกไง
เดี๋ยวมันก็คงตีคนอื่นแล้วแม่งก็ตีกูอีกทีสองไอ้สัตว์
ไม่อะ
แล้วกูกำลังเดินแต่มันแม่งกระโดดมาคุบกูอีกโคตรแม่มึงเลย เนี่ยกูต้องตายทุกเกมเลยกูต้องสังเวยตัวเอง
นั่นแหละอีกรอบ
เจ๊ของเอ้ย
เหี้ยลูกน้อยมาเสือก
โอ้ย ลูกกระจอกมากันเยอะใช่ อย่าโดดฟันนะไม่มันเลย โอ้มันเมาแล้วมั้งเนี่ย
อุ้ยตาแดงละอีกแล้ว
หัวร้อนเลยไอ้น้อง เลือดมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้อง
โอ้ยยังเอาตอนกินอยู่
เฮ้ยมันหนีเลยนี่
เอาไปจะหนีหรือจะไป
สีไปต่อหรือสีพ่อสำนีหัว
ไปติด ขี่ก่อน
โอ้ย
ร้อนเหรอครับ นี่แหละอาการหัวร้อน
รอเลย ยืนรอเลยมึง
ยืนรอข้างเสาไฟ
เอาเสือกลอยขึ้นมา
เฮ้ยมันนอนแล้วมันนอนแล้วหาง
อะไรหาไม่ได้ขาดเลยที่วันนี้
อาการหัวร้อน
ถ้าไม่หนีไปก่อนเสียชาร์จฟรีเลย
เอ้ย
กำหมัดแล้วนะ
คือแค้นแท้ หามึงหยำก็หยำแต่กู
เข้าเฟส 3 ที่คุ้นเคย <laughs> กลับไปเจอสเต็ปเดิมๆ
เราไม่รู้จักกันนะชนะ
แล้วจ้า
เดินสวนกันไป แบบคนไม่รู้จักกันเขาทำกันเว้ย มึงอย่ามาก้าวร้าวแถวนี้จะตบหน้าไอ้สัตว์
เอาชิบหาย ไปสิไปสิ
Run Forest Run
อย่าจะนัด ที่นี่ไม่ใช่ที่ของ
Run
Run for your life
เพื่อนๆทำไมไปทำไมเพื่อนๆเดินกันล่ะ
เอ้ยโอ้โหมาถึงมึงเปิดสักราชด้วยวิธีการอย่างนี้เลยเหรอ นี่แหละอาการหัวร้อนหลบก่อนระวังต้นพิษ ระวังพิษนะ
ขอเกาะหน้ามึงหน่อยไอ้สัตว์ เอ้ย
เฮ้ยมันติดพิษแล้วนี่ โอ้ยอย่าละ ไอเวนออกไป หนังหมาไอ้หน้าหนังหมา อุ้ยแรงแรงแรง
สีสวัสดิ์แทงให้พ่อที่ลูก
โอ้
เหี้ยแม่ง
กูจะไปเยี่ยมยมบาลอีกแล้ว
เออฟันไป
เฮ้ยล้มล้มล้ม
แม่งโคตรมั่วเลย
โอ้โหเฮ้ยระวังมันมีต้นไม้พิษอยู่นะไอ้ต้นโพเซนครับอะระ วังอย่าไปโดนนะ
ขาดแล้ว
ขาลบพอย
ขาดแล้วมึงจะสะบัดอะไรทีนี้ฮะมึงสะบัดอะไร
เอ้ยโฉบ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 
มึงจะสะบัดอะไร เอ็ดแม่อย่าจับฉันอย่าจับโอ๊ย
นั่น
มึงจะจับกูทำไมเนี่ย
เรียบ
ถึง
โอ้ย
เกมจ้อยวะนะ <laughs> เพื่อนกูเกม
แม่งยาวใหญ่เลยคนใช้ดาบยาวๆอ่ะสับกระตุกแล้วกระตุกอีก
<laughs> ยังบาปเลยล่ะ
แม่งเอ้ย
กูบอกเลยว่าบาป บาปจริงๆ
บอกเลยดาบยาวกว่าได้ทั้งตำบล
มึงไปเลยนะพวกมึงรับผิดชอบเลยตายได้แค่อีกครั้งเดียวด้วยเห็นแม่
<laughs> ร้อนแล้ว
ลืม
ผวา
เพื่อนกูร้อนเลยแต่เอ้ยเพื่อน
ลืมหาง
ผวาไปหมดแล้วกูเนี่ย
กูร้อนแล้ว
แล่หางก่อน
หางอยู่ไหนวะมองไม่เห็นเลย
โอ้ช่วยด้วยมันมีพวกแมลงที่น่ารังเกียจมาทำร้ายกู
มันไปข้างบนวะ
มันไม่เห็นหางอะเพื่อนมืดตึ๊บเลยว่ะ
หางมันดำๆอ่ะมองดี
อยู่ตรงนี้อันอยู่ตรงนี้
โอ้โหแล้วเสือกมืดด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย เวรจริงๆ
เฮ้ย
โอ้โห
มาแล้ว
ๆเรารอเพื่อนๆอยู่นะ
เปิดเลยไม่ต้องรอ
เปิดก่อน ไปเปิดก่อนอย่า
จะรอกันทำไมรอกันก็ไม่มีประโยชน์หรอก
เอาสิ
ไปก็ตายอยู่ดี
<laughs> หมายถึงกู
ไปดิกูเนี่ยไอ้สัตว์
<laughs>
อาหารหมดพลังก็หมดไปด้วยไอ้สัตว์เอ้ย
เดี๋ยวกูกินบัฟให้มึงกัน
โอ้โห
เนี่ยได้บัฟไหมล่ะเพื่อน เนี่ย
ฮะ
เดมอนดักกูหมดแล้วอ่ะ
แม่งโคตรมืดเลย
แม่งเข้าแมปเสือเข้าตอนกลางคืนในเกมอีกโอ้กูร้องเลยจ้ะ บ้าบอยเลย
เตะกบแม่งระวังกบนะ
ระวังกบโอเคฉันหนีก่อนละ ล่อไปหน่อยล่อไป
มาดิมาดม
ติดแล้วพาราไลซ์แล้ว
ไม่ใช่หามาติดเฉย
เอาหางติดเฮ้ยมันก็ช็อตอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่หางมันติดหางมันติดพื้น
อ๋อติดหางโอเค
เออ
นี่แหละอาการหัวร้อนเอ้ยกระแทกกูเฉยอยาโน่ แล้วมืดแบบมองไม่เห็นอะไรเลยชิบหายแล้ว อะไรวะเนี่ย
แล้วแม่งแบบวอกแวบวอกแวบไปมาแบบค้างคาวควย
ว่าต้องไปปรับไปเนี่ยในเกมแล้วเอ้ยปักแล้วเป็นปักแล้ว วันนี้ก่อน Come on boys มานี่เร็วมานี่เร็ว
มันยังใช้หางได้นะขนาดหางมันขาด
วัว
มันจะไม่แรงเท่าปะ เอา
ไม่หางมันหักขาดแค่ปลายหาง
มาก
เอามึงตกไวยังวะเกอร์
เห็นแต่ตาแดงๆ
ชิบหาย
ไม่กูก่อน
ฝัดโอ้โหแรงสัตว์
ลิงไหมมึง
อุ้ยมีคนมึนมีคนมึน
โอ้เบเบด
เบพลังมังกรฟ้า
เฮ้ยทำไมหางขาดมันยังมีน้ำหนามอยู่เลย
มันยังมีพิษสง
โอ้เห็นเลือดกูไหมพวกมึงเห็นเลือดกูไหม แหมไอ้ชิบหาย
ไปปั๊มหนีไทยหนีไป
กูเห็นแล้วกูใจหายแทนพวกมึงเลยนะ เพราะตายไม่ได้ พวกมึงกอดเท่าไหร่กันนะ
480กว่า
ก็เท่ากันไอ้เวร
พอ 600
มันผิดมันพลาดตรงไหนวะกูงง เอาอุ้ยไอเวน มันจะจบชีวิตกูก็ตรงนี้นี่แหละ
นะเกาะเท่าไหร่กันนะ
400กว่า แต่ก็ไม่ได้เจ็บทำไมกูรู้สึกว่า400เท่าไทยทำไมไทยมันเจ็บปวดอะไรขนาดนั้น
มันชอบตีกูรัวๆ
แต่เดี๋ยว จะบอกว่าเกาะที่ใช้อยู่ตอนนี้700
โอ้โห ยอมเขาหน่อย
ไม่กล้าสู้
ยอมเขาหน่อย
ไม่คือมันที่บอกว่าให้ทำเกาะไฮให้ master rank มันเพราะอย่างนี้แหละ
ใช่ใช่เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
คือถ้าทำเกาะได้แรงแล้วมันจะสบายตัวขึ้นเยอะเลย
คือถ้ารอบนี้ยังแพ้อีกนิด กูไปทำจริงๆแล้วไทยไม่ทำกูทำก่อนละเอาจริงๆ
ไม่มันอยู่ที่ skill play เว้ย
พูดอย่างนี้มากี่รอบแล้วกูถามดิ
ไอคน
เอาคำพูดกูมาใช้อีก
กูรู้ว่ากูไม่มีสิทธิ์พูดแบบนี้เพราะกูตายเยอะกว่าเพื่อนอีสัตว์
แต่เอาคำพูดกูมาใช้
แต่ว่า <laughs> อะไรนะ
skill play skill play ไอ้สัตว์
อยู่ที่ skill play เว้ย
เพพังหมดแล้วเนี่ย จบรอบนี้ไปปรับไบเนียเดี๋ยวไม่ไหวแล้วเกิน
บอกเลย เนี่ยรอมันล้มอยู่เนี่ยมันล้มปุ๊บ ล้มยัง
นี่กับเพลงเฉยๆยังไม่ล้ม
ยัง ล้มละ
ล้มแล้ว
ลุกโคตรไว
เอออุ้ยทำไมกูได้ฟันอะไรเท่ๆอย่างนี้ด้วยวะโอ้โหโคตรชอบเลยว่ะ ทำไมรู้สึกตัวเองเท่จังวะ
เอา
เฮ้ยมันติดทวัตติดทวัต
อิทวัฒน์เอาเซต
มึง
เซตเซต
ทำตัวเองทำไมมึงอะ
เอาโจเอ้ยปลด finish move กูเลยเจ้าเล่นๆเลยทีนี้
เนี่ยมันดาบไปกัน
ว่าเอ้ย ว่าคุมทองแม่งแวบแวบ
โอ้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 
คุมผมวิบวิบวิบ
ไม่ได้ชีวิต ต้องสู้ชีวิตต้องสู้
โอ้ยโคตรแรง
วิบวับวิบวับวิบวับ
เอออย่างน้อยได้ finish move มึงทีนึงก็เก่งแล้ว
น้ำลายไหลอย่างนี้ต้องเกาะหน้าแล้วล่ะ
ลง
ไม่ทัน
เฮ้ยมันจะตายแล้วเอาให้ตายเลย
หัวกะโหลกหัวกะโหลกจับได้ไหม
จับได้ดิ
จับได้ดิ
มันไม่ใช่เอลเดอร์
เนี่ยบอกแล้ว
กลับไปบ้าน
สบาย
ครับ
เราไหว
ครับ
ผมบอกคุณแล้วว่าเราทำได้พวกคุณไม่เชื่อผม
ครับ ครับเชื่อครับเชื่อแล้วครับเชื่อแล้ว เชื่อแล้วเชื่อแล้ว
คนเรานี่นะ
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว เออ
ทำไมพูดเหมือนลุงแถวบ้านเลยวะ
เออเชื่อแล้วเชื่อแล้วเชื่อแล้ว
พวกเราต้องชนะใช่ไหม
ใช่ เราจะสู้ไปด้วยกัน
ไอสัตว์
เราจะสู้ไปด้วยกันอย่าลืมนะครับวันที่25
ตอนแรกก็ ตอนแรกกูก็ไม่คิดแล้วไอ้เหี้ย
เราจะไปสวด
ก็มีแต่ฉันนี่แหละที่เป็นคนเหงาอยู่ต่อไป ชิ กินยาก่อน
กูจะไปสวนไล่โควิด
เราหวังว่า รอบนี้เพื่อนอันจะวางกับดักถูก
ให้ทาย
ที่โคตรฮาตอนนั้น
คุณคิดว่าโดนหรือไม่
โดนครับเพราะว่าอันไม่ได้วาง
เพราะกูไม่ได้วางยังไงล่ะ
ปาบเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
capture
จอจีใช่ไหมไอ้สัตว์
มันไม่ได้อ่านว่า capture นะครับมันอ่านว่า capturate capturate